ในธรรมชาติ ก็เป็นปกติของธรรมชาติที่เป็นอยู่อย่างนี้มาแต่ อนันตกาลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้เพียงแต่ว่าเราทั้งหลายได้มาสัมผัสสัมพันธ์ได้มาเกี่ยวข้องกับ ธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่ด้วยสภาวะของโลกมีมืดมีแจ้งมีมืดมีแจ้ง พอเรามาเกี่ยวข้องกับความมืดความแจ้งแล้วก็คิดว่าเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็มากำหนดตั้งเอาเป็นกำหนดกฎเกณฑ์เอา พอให้ได้นับได้รู้ได้เข้าใจได้ แล้วก็นับเป็นปีนั้นปีนี้กำหนดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นสมมติที่เขากำหนด ตั้งขึ้นมาให้ใช้ในวงรอบ ของวันของเดือนของปี แล้วก็มานับรวมกันว่า365วันเป็น1ปี ก็นับกันไปพ.ศ.นั้นพ.ศ.นี้ก็ทุกอย่าง จะเป็นพ.ศ.ไหนวันไหนเดือนไหนปีไหนแต่ ที่เราได้มามีอยู่นั้นคือเราได้มาแล้วมีอยู่แล้วก็คืออะไร คือกายของเรา ใจของเราภพชาติของเรานี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่มี ความหมายที่สุดสำหรับ ตัวของเราแต่ละคนละคนและก็เป็นสมบัติอันมีค่า ของผู้ที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเราเป็นลูกก็เป็นญาติเป็นสมบัติที่มีคุณค่าของแม่ของพ่อถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าสำหรับลูกทุกๆคนเพราะฉะนั้นจะวันไหนเดือนไหนปีไหนก็ขอให้เราตั้งใจรักษาสมบัติอันล้ำค่าอันทรงคุณค่าของเรานี้ให้ดีให้ไว้ให้ได้ อย่าให้เสื่อมอย่าให้เสียหรือว่าอย่าให้สมบัติของเราเศร้าหมองเหมือนกับภาชนะต่างๆสิ่งของใดๆก็ตาม ถึงจะเป็นทองคำเป็นเพชรเป็นแหวนอะไรต่างๆทุกอย่างถ้าหากว่าเราปล่อยให้เกิดความเศร้าหมองแบบเปื้อนเศร้าหมองมันคุณค่าก็จะเสียหายหรือว่าด้อยลง ด้วยความเชื่อถือด้อยลงด้วยความเชื่อมั่นอันนี้ต่างไม่ต่างกันชีวิตของเราความเป็นอยู่ของเราตัวของเรา มันจะดีจะเด่นจะดูแล้วเรียบร้อยสวยงามก็เกิดขึ้นจากการกระทำเกิดขึ้นจากคำพูดเกิดขึ้นจากความคิดเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นแหละเป็นหลักเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีเป็นสิ่งที่ดีงามทำให้ใจของเรามีความสุขทำให้ใจของเรามีความภูมิใจเพราะว่าเราไม่มีจุดด้อยเราไม่มีจุดเด่นแต่ว่าเรามีความพอดีมีความเสมอต้นเสมอปลาย ด้อยกว่า เราไปคิดด้อยตัวเองว่าเราไม่สู้คนนั้นเราคนนั้นเป็นอย่างนั้นอันนั้นก็เลยว่าสร้างจุดด้อยให้ตัวเราเองหรือว่าเราคิดว่าเราต้องเก่งกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้อันนี้ก็ไปสร้างจุดเด่นให้ตัวเองแต่ว่าความพอดีความเสมอต้นเสมอปลายของเรานั้นมันไม่มีมันจะเป็นไปเด่นไปด้อยได้ยังไงอันนั้นเกิดขึ้นจากความคิดความอ่านของเราเฉยๆเพราะฉะนั้นให้รักษากายรักษาวาจารักษาใจของเราให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมนี้ดีที่สุดแล้ว ถ้าเราทำได้ ทุกวันก็ดีทุกวัน คิดได้ทุกครั้งก็ดีทุกครั้งพูดออกมาทุกคำก็ดีทุกคำแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างดังที่เราได้ทำมาผ่านมาเช้านี้แล้วก็นั่นแหละเป็นการแสดง มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมมโนกรรมก็คือทางร้านปอเต้นี่ก็ได้สร้างสิ่งได้สร้างบ้านสร้างเรือนเดี๋ยวพัฒนาใหม่ ให้ดีกว่าเก่าให้มีความสะดวกสบายหรือว่าให้มี พื้นที่ใช้สอยมากขึ้นกว่าเดิมสมมติพัฒนาเสร็จแล้วปรับปรุงเสร็จแล้วหรือว่าสร้างเสร็จแล้วก็ชวนพี่ชวนน้องมาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลทำในสิ่งที่เป็นมงคลได้มีการนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์และก็ได้ทำบุญตักบาตรได้ทำในสิ่งที่ดีเป็นต่อเนื่องทำไมเราถึงต้องทำบุญสร้างกุศลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็เพราะว่าบ้านใหม่นั้นเป็นสิ่งที่เราได้ ขึ้นมาใหม่มีขึ้นมาใหม่พอได้มาใหม่มีขึ้นมาใหม่ก็ต้องมีการฉลองอันนี้ก็คือเอาความดีมาฉลองการทำบุญสร้างกุศลการจาคะบริจาคทานการรักษาศีลการ <coughs> มันเป็นความดีนี้แหละคือสิ่งใหม่ที่เราจะเอามาฉลองบ้านของเราเอามาประดับบ้านของเราเพราะว่าประดับบ้านนี้ก็ประดับทั้งภายนอกภายในบ้านภายนอกเราก็เอาเครื่องใช้เครื่องสอยเอาสิ่งต่างๆเอา มาประดับตกแต่งให้ดูดีสวยงามแต่ว่าจะเป็นภาพวิวภาพอะไรหรือว่าเป็นภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นภาพพุทธเจ้าเอามาประดับเอามาติด ตั้งไว้ในที่อันเหมาะสมอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับและก็เป็นเครื่องบูชาไปพร้อมกันอันนี้ประดับภายนอกถ้าประดับภายในบ้านหลังเก่าของเราล่ะบ้านหลังเก่าที่เราได้มาตั้งแต่วันที่เราเกิดขึ้นมาเราได้มาจุติในท้องของแม่เราก็มาเริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ของหลังเก่าของเรา บ้านหลังเก่าที่เรามาเริ่มสร้างนั้นน่ะ มันเป็นใหม่ของเราในภพนี้ชาตินี้พอได้มาจุติในท้องของแม่เนี่ยก็ดีเราได้มานับหนึ่งแล้ว มาเริ่มสร้างแล้ววางรากวางฐานอยู่ในท้องของแม่นั่น7 เดือน8 เดือน9 เดือนจนสำเร็จเสร็จสิ้นออกมาก็ลืมตาออกมาดูโลกแล้วก็ต่างคนต่างก็ดีใจเฮฮาว่าได้ลูกสาวได้ลูกสาวได้ลูกชายก็ มีความสุขกันมีความสุขเพราะอะไรเพราะเรา ได้ชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นสายญาติเป็นลูกเป็นหลานกันอันนั้นก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเกี่ยวข้องเป็นชีวิตหนึ่งได้เกิดมาเกี่ยวข้องกับตัวของเรานั่นแหละตัวของเราแต่ละคนละคนนั่นแหละคือบ้านหลังเก่าของเราใจที่มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่านั้นล่ะจะทำยังไงจะรักษาบ้านหลังเก่าให้ดียังไงจะรักษาบ้านหลังเก่าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้ยังไง สิ่งที่ผิดที่ชั่วก็ไม่มีอะไรมากก็นี่ถ้าหากว่าเราผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในหลัก5ประการนั้นนะคือศีลห้าปาณาติบาตอทินนาทานกาเมมุสาอันสุรานี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้บ้านของเราเศร้าหมองทำให้บ้านของเรา แปดเปื้อนทำให้บ้านของเราสกปรกทำให้บ้านของเราด้อยค่าเสียไม่มีหลัก ไม่มีความเป็นสง่าราศีเพราะฉะนั้นอย่าทำให้บ้านหลังเก่าของเรามันเสื่อมอย่าทำให้บ้านหลังเก่าของเราถูกคนอื่นด้อยค่าหรือว่าอย่าทำให้บ้านหลังเก่าของเราด้อยค่าด้วยการกระทำของเราเอง ให้สร้างศักดิ์สร้างศรีสร้างคุณงามความดีด้วยอำนาจของบุญของกุศลด้วยอำนาจของศีลของทานนี้แหละเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่อง ปรับปรุงให้บ้านของเรามีความใหม่น่าอยู่เสมอทุกๆวันตื่นขึ้นมาใจของเรามีสุขนานเราก็มีความสุขแล้วจะค่ำจะถึงค่ำถึงนอนวันไหนก็ตาม ถ้าใจของเราเป็นสุข เป็นสุขอยู่กับความเป็นอยู่ของเราเป็นสุขอยู่กับชีวิตของเรานั่นมันจะหาที่ไหนได้หาที่อื่นที่ไกลหาที่ไหนไม่ได้เราก็อยากจะได้ความสุขอยากจะได้มันจะไปอยากได้ที่ไหนความสุขมันอยู่ไม่ได้มีอยู่ เหมือนสินค้าที่อยู่ในตลาดความสุขที่จะเกิดขึ้นมีขึ้นก็เกิดขึ้นจากการกระทำของเราเกิดขึ้นจากการสร้างของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่30ที่ว่าร้านโปเต้ที่ว่า ได้ทำบุญสร้างกุศล ขึ้นบ้านใหม่ฉลองบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่และก็เป็นการทำบุญสร้างกุศลชักชวนพี่น้องมาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ความคิดความปรารถนาขอให้ความหวังทั้งหลายทุกๆคนที่ได้ตั้งเอาไว้ว่าอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปสิ้นไปกับปีเก่าอย่าให้มาลุกล้ำก้ำกายหรือว่าอย่าให้ตามมาให้ไว้ให้วันถึงปีใหม่และปีใหม่ก็ขอให้จะเป็นอยากจะให้เป็นปีที่ดีได้รับสิ่งที่ในสิ่งที่ดีอยากจะให้มีแต่สิ่งที่ดีๆผ่านเข้ามาตลอดทุกวันทุกเดือนไป แต่ว่าอย่าลืมว่าจะสิ่งดีๆทั้งหมดทั้งมวลจะผ่านเข้ามาสู่ใจของเราจะผ่านเข้ามาจากทางให้เราได้เสวยสุขได้รับความสุขนั้นก็คือดีที่เรามีอยู่ดีของเราที่มีอยู่แล้วนี่มันจะเป็นตัวต่อดีสร้างดีเป็นตัวเพิ่มดีเสริมดีต่อไปในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นรักษาดีให้มีที่ใจเสียก่อนสร้างดีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราเสียก่อนดีที่มีอยู่ในตัวเราดีที่มีอยู่ ในการกระทำของเรานี่แหละจะเป็นเครื่องต่อดีที่จะมีมาในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรขอให้อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขออำนาจในสิ่งเกี่ยวบุญกุศลทั้งหลายที่พี่น้องได้สร้างได้ทำมาโดยพร้อมมูลแล้วนั้นจงเป็นพละเป็นปัจจัยเป็นเครื่องสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ